สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ก็จะ มาตัด หญ้า ท้ายเขื่อนนะครับ ที่เห็นว่างๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะ ว่างๆอยู่นี่คือตัดแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ วิธีการตัดก็ ตัดให้มัน จำจำกอเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ ครับ จะตัดนะครับ นะครับ ตัดให้ ถึงโคนเลยนะครับ ก็คือตัดให้ถึง นี่ฮะให้ สั้นๆติดดินเลยนะครับ ก็ รอยมัน ล้มบ้างนะครับ หนูกัดบ้าง ความสำคัญตรงหนูกัดนี่ครับ เนี่ยเราตัดให้ มันจำดินไป นะครับ มันจะ แตกกอได้ดีนะครับ นะนี่ฮะ นะครับ ชิดติดดินเลยนะครับ ดินเลย เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ เราจะ เห็นไหม ต่อจะติดดินเลยนะครับ วิธีการตัดของเขานะครับ ส่วนที่เหลือก็ ก็ตัด เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะตัดเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยดูผลลัพธ์นะครับ นี่ครับ หลังจากตัดมานะ ประมาณ สิบกอนะครับก็ประมาณ ห้าหกร้อยต้นนะฮะ เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ ถอนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ นี่ครับ <coughs> ผลจากการ ทอน มาเป็นท่อนแล้วนะครับได้ประมาณนี้ อ๋อ ยังไม่ได้นับนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็ น่าจะสายแล้วนะครับเดี๋ยวยังไง ไปอาบน้ำหาข้าวทานก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับแล้วก็ สั่งท่อนพันธุ์นะครับตอนนี้ก็มี นรกจักรพรรดิเยอะมากแล้วก็ท้ายเขื่อนก็เยอะนะครับ ก็ อันนี้กำลังจะตัดแปลงที่หนึ่งเรามีอยู่สามแปลงนะครับแปลงที่หนึ่งนี่ ก็เหลืออีกเยอะนะครับ อย่าลืมโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ